ไปข้ายังไงเดยวดอมแล้วไันอยู่เฉยไหนอยู่ันไปดูมันโอ้ดมัเอะาเจ้าเาเไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวยมันี่ว่าตนนี้เป็นพื้นไปดูมันตัวจจะโดนหนักนดูด้น้องแกโไปดูมัน วรออีอีทำงยังไม่จเจนนงขัดสมานแล้วกัไม่ไม่่นมันกัดโเกัดไเกตีนกัดพีมันเจ็บ้องชนาอะนี่ะ

โอมด้อยู่โอเบลปเจ็บข้อไปหมดแล้วยียีเอาพูดดูชทียอะไรก็ดูมันข้ามได้ไหมข้ามได้เจ้ขยับทำไมน้องลมเลยมั้งสนุกเลยเดินวนลหลายรอบสนุกเลย เอาเรืนี้ดูมัก็ดูมันข้ามดัได้ยูเยก็ดูมันข้ามมาเรื่องพอยังยยังยังยัดูเอาเรือมันก่คือไมัด้คับไปันไมัไปมันยังไปไม่ได้ลยมันยัไปยังไปไม่ได้เลยอ